อภิชาติวรภมรประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์เคหสถานราชวีจำกัด พลโทวิทยาสิทธิ์บุญโรจน์ที่ปรึกษา คุณณัชยาคุปตพันธ์ผู้แทนโครงการหมู่บ้านสามัคคี และผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เคหสถานราชวีจำกัด ครั้งที่ 3/2568 เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2568 เห็นชอบกำหนดวันลงนามในข้อตกลง MOU โครงการหมู่บ้านสามัคคีพื้นที่สัตหีบระหว่างบริษัทสามัคคีกรุ๊ปจำกัดกับสหกรณ์เคหสถานราชวีจำกัดในวันพุธที่ 2 เมษายน 2568 นั้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้และได้รับสวัสดิการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของโครงการหมู่บ้านสามัคคีพื้นที่สัตหีบ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป ในการนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วครับผมจึงขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลตรีอภิชาติวรภมรประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์เคหสถานราชวีจำกัด และคุณณัชยาคุตพันธ์ผู้แทนโครงการหมู่บ้านสามัคคี กรุณาลงนามในบันทึกข้อตกลงระหว่างกันขออนุญาตเรียนเชิญครับ ได้ลงนามแล้วขออนุญาตเจ้าที่สลับแฟ้มครับผมขออนุญาตครับเจ้าที่เชิญครับระหว่างกันก็ได้ครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ที่หนึ่งครับ ที่สองครับ ครับ
ครับก็ ขออนุญาตรบกวนยืนถ่ายพิธีถ่ายรูปยืนถ่ายรูปร่วมกันอีกที